ทดสอบระบบตัวกริ่งไร้สายพูดโต้ตอบได้นะครับ กดกริ่งเลยครับผม กดปึ๊บนะครับ เด้งขึ้นมาที่มือถือนะครับ เนี่ยฮะจะเป็นไอคอนขึ้นมา กดปึ๊บ รับสายแล้วก็พูดโต้ตอบได้เลยนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ทดสอบครับ เดี๋ยวจะเปิดประตูให้นะครับ
รุ่นใหม่ราคาไม่แพงครับ DNEX
เรียกในบ้าน ไม่ใช่
อีกฟังก์ชันนะครับ เป็นตัวควบคุมไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟผ่านมือถือนะครับ โดยใช้แอปของ DNEX อันนั้นผมต่อไปแล้วนะครับ เป็นตัว IoT กดเปิดครับ เปิดไฟ อยู่ด้านนอกบ้านก็สามารถเปิดไฟได้ มีคนเข้ามากดกริ่ง แล้วก็เปิดไฟให้เขาไปรอในบ้านได้ สั่งควบคุมประตูได้นะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่น Wi-Fi กดเสร็จแล้วสามารถยกไปที่ไหนก็ได้ในระยะ 500 เมตรนะครับ ทดสอบนะครับ ครับ กดรับครับ ทางนู้นพูดมานะครับ เดี๋ยวทางนี้จะออกไป ผมถือออกมานะครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ พูดฝั่งนู้นออกมาเลยครับ
สามารถกดล็อกประตูได้ด้วยนะครับไร้สาย
นี่ครับ รุ่นใหม่ครับ ผมเป็นแบบไร้สายใช้งาน
นะพี่โทรออก นี่ก็หมุนแต่พี่ปิดเสียงไว้ไง
โทรไปที่ปลายทาง โทรไปที่ปลายทาง
มีกล้องด้วย
แล้วก็กด reset
ครับ
นี่มีกล้องนี้จะติดตลอดนะ
เดี๋ยว
กรณีแบบมีใครมาอะไรเงี้ย
โอเค
อันนี้มันจะดังเป็น SOS
โอเคครับ
กรณีที่คนไข้นะครับ ต้องการ ความช่วยเหลือนะครับ สามารถกดปุ่มที่หัวเตียงหรือกด เชือกกระตุกเรียกพยาบาลนะครับ แล้วมันจะมาดังไปที่ตัววอร์ดนะครับ วอร์ดจะรู้ว่าดังมาจากห้องไหนนะครับ พร้อมกับ เห็นกล้อง
โอเค
ว่าคนไข้ล้มหรือว่าฉุกเฉินแค่ไหน เพื่อเข้ามาช่วยเหลือ